ชื่ออะไรกันบ้างชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อโบ๊ทครับ
โบ๊ท
โบ๊ท
ชิงชิงตีกับน้องนักกีฬา
โอเคลองดูครับจะแพ้หรือจะ ดี
<laughs> ดูผลกันที่หลัง
เอ้ย
0-0ครับ นิดเดียวนิดเดียว
โอเค
1-0ออก ไป
บอกกัน
1 เท่าครับ โห โทษพี่โทษพี่เสิร์ฟโด่ง โทษทีโทษที 2-1 มาเร็วกว่าลูกอีก 3-1 โทษโทษโทษ 4-1 แบดเองโธ่ โทษ 5-1ไม่เป็นไรพี่ พอ 6-1โทษพี่ ตบร้อยเอง โทษโทษ 7โอ้ยโทษที 2-7ไล่ยาวเลย โทษทีจ้า 3-7อย่าแกล้ง เยี่ยมปึ๊บระวังระวัง รับดีมาก เฮ้ยเดี๋ยว 8-3 3โอ้ย เสียง่ายจริงโทษครับ 9-3 โทษพี่เบียร์ 03ออก เยี่ยมพี่ 40เฮ้ย โอ้ โทษทีโทษที
ดีครับดี
14หล่นหมดเลยโทษที มาเด้ง วิ่งหลุดช่องมาก 3 4เยี่ยมพี่เยี่ยมพี่ ไปไป ไล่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  5-3นิดเดียว
โทษที
ไม่ ยังตั้งเกมไม่ได้เลยเนี่ย นั่น เว้ยมุมนี้ไม่ได้เลยบอดหมดเลย สวย 6 6-5 ช้าไปหมด ตัวพี่ 6-6เยี่ยมครับ โทษทีพี่ โทษโทษโทษ
เยี่ยมเยี่ยม
7ไม่เท่า เป้าหมายแรกของเราคือ10แต้มก่อนตอนนี้
เย้
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว เท่าไหร่แล้วเนี่ย9โอ้โห โทษที0แต้มเดียว ไป7-0เหรอ9-0เยี่ยม สวยมากพี่เบียร์ สวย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 8-0โทษจ้ะ9-0โอ้โหโดนโทษ0-0โอเคเว้ย พี่เบียร์โทษ เฮ้ยโดน โอเค
เยี่ยมเยี่ยม
เกมแรกไปอย่างรวดเร็ว <laughs> วางเยอะขึ้นใช่ไหม โอเคโอเค เยี่ยม
ไปก่อน
วางรอ ระวังดักใช่ไหม โทษทีโทษที1 เท่า ไป2-1โอ้โห2 เท่าวะ3-1เหรอ3-1เราได้แต้ม3-1นิดเดียวพี่2-3ออกชัวร์ ไป โอ้โห
ปีนมาเลยอ่ะ
ปีนเน็ตมาเลย
ปีนมาเลยอ่ะ
3-4
ไอ้คำที่สะบัดไม้อะนะ
นิดเดียวพี่ออกเป็นออก
ลงเลย
สี่เท่าสี่เท่า
สี่เท่าสู้
ไปแตะขอบเน็ตซะเยอะโทษโทษโทษบอสโทษ 5-4ไม่หลุดเองไม่หลุดเองป่ะ 6-4
สี่ครับเอามาสู้ แยก ดูพร้อม
โอ้โห ตัว
ชี้เอาเลย สวยครับ
7
ยอด
7-4
7-4
สวย เยี่ยม 5-7
โอ้ย
โทษทีโทษที
ไม่ทัน ไม่เห็นแล้วแหละ
6-7โทษโทษโทษ
ยอด
ไป
โทษครับ
7 เท่า รู้เลยไม่รู้ 8-7 โทษพี่มาไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมโทษที
โทษทีมาโชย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 
9-7นิดเดียว ไม่เป็นไรพี่ 0-7
07
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป แบต 8-0นิดเดียวโทษบอส 1-8ครับ ไป 9-1
ไอ้
นิดเดียว
ขอโทษไม่น่าล่ะ
2-9 โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> โทษดิ
ไม่ได้เลย
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ศูนย์ โทษทีจ้ะจริง 3-0โอ้โหคืบหนึ่งคืบหนึ่ง 4-0พอพอพอ มา 1-4โทษพี่เวีย โทษพี่บาเดงบาเดง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เปิดไม่ถึง 5-1ขวาลงเร็วไปหน่อยอ่ะ 6-1โทษพี่ ทำไมมุมนี้ตีไม่โดนหลายลูกแล้ว 7-1
ลองนะดู
โอ้โห โทษพี่โทษที 8-1โอ้ยแรงไปเยอะเลยโทษครับ พี่ ดี แต้มเดียว
แต้มเดียวสวยครับ
โทษพี่ เอา อาจารย์ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เวีย
ขอบคุณครับไปครับ